ที่นี่เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์นะคะผลิตข้าวได้ทั้งปีข้าวของเราเนี่ยค่ะก็สามารถ มีตลอดทั้งปี แล้วก็เป็นแหล่งผลิตข้าวชั้นดีด้วยค่ะข้าวสารของเราเนี่ยค่ะก็จะขาวกว่าเจ้าอื่นนะคะแล้วก็หุงขึ้นหม้อค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดเด่นของเราค่ะแล้วก็จะไม่แข็งไปไม่อ่อนไปข้าวตรงนี้นะคะก็คือของเราเนี่ยมีทั้งเอาไปทำเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยแล้วก็สีเป็นข้าวสารด้วยทั้งทรงยงแล้วก็มีขายให้ผู้บริโภคโดยตรงด้วยข้าวของเรานะคะมีเป็นข้าวถุงค่ะเป็นกระสอบนะคะภายใต้ชื่อแบรนด์ว่านางฟ้ามีทั้งหมด3ขนาด5กิโล15กิโลแล้วก็49กิโลค่ะตอนแรกที่เราทำเนี่ยเราทำออกมาล็อตแรก500กิโลพอเดือนต่อมาเนี่ยปริมาณขายเราเพิ่มขึ้นจาก500กิโลแรกที่เราใช้ระยะเวลา1เดือนครึ่งเดือนต่อมาเนี่ยเดือนที่2เนี่ยค่ะเราสามารถขายได้ถึง 2,000 กิโลก็คือ2ตัน และเดือนถัดไปก็คือ4ตัน6ตัน8ตันเพิ่มแบบก้าวกระโดดไปเลยค่ะก็อนาคตใช่ไหมคะเราก็กะว่าจะเข้าห้างเรามั่นใจในกำลังการผลิตของเรานะคะแล้วก็คุณภาพข้าวของเราแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 21:30 น.เป็นเวลานัดของเรากับรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน รายการที่จะเสริมแกร่งความรู้เทคนิควิธีการ ตลอดจนกลเม็ดเคล็ดลับในการทำธุรกิจ เพื่อช่วยเสริมธุรกิจของคุณให้มั่นคง และกลายเป็นธุรกิจติดลมบนอย่างยั่งยืน อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าพื้นที่ของภาคกลางของประเทศไทยนั้น ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ยิ่งโดยเฉพาะการทำนาข้าว และอย่างที่หมายยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นทุ่งนาข้าวที่เขียวขจีในจังหวัดชัยนาทที่นี่นะคะถือว่าเป็นแหล่งผลิตข้าวชั้นนำของประเทศ จึงมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับข้าวเกิดขึ้นที่นี่มากมาย ยิ่งโดยเฉพาะธุรกิจที่หมายจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยในวันนี้นะคะ แอบกระซิบดัง ๆ บอกคุณผู้ชมนะคะว่าเจ้าของธุรกิจเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีอายุน้อย แต่ว่ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงเพื่อสร้างธุรกิจของตัวเองให้ติดลมบน วันนี้หมายจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจท่านนี้กันค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าที่นี่เป็นโรงสีข้าวที่บรรยากาศสวยงามมากค่ะ เพราะอยู่ท่ามกลางทุ่งนาข้าวที่เขียวขจี มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของธุรกิจค่ะ คุณทัศนีเพ็งสุวรรณผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดท่าข้าวเขื่อนพลเทพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเรียกสั้นๆว่าคุณรัฐนะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณรัฐคะตามที่ที่นี่จดทะเบียนไว้เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
ใช่ค่ะ
ท่าข้าวเขื่อนพลเทพ
ใช่ค่ะ
แต่หมายเดินเข้ามาเห็นโรงสีข้าว
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างคะคุณรัฐ
ก็หลักๆตอนนี้นะคะก็จะเป็นโรงสีข้าวค่ะแต่เราก็จะมีธุรกิจเกี่ยวข้องกัน3ธุรกิจอะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีตลาดกลางข้าวนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการรับซื้อข้าวเปลือกนะคะมีโรงสีมารับซื้อค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ชาวนานำข้าวมาขายตรงนี้นะคะในส่วนที่2นะคะก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะแล้วก็จะมี
อืม
Contract Farming กับเกษตรกรนะคะ
อืม
ตรงนี้ค่ะก็คือนำข้าวเข้าไปปลูกนำข้าวไปปลูกนะคะ
ให้เกษตรกรปลูกข้าวค่ะ
ใช่ค่ะตามมาตรฐานของกรมการข้าวแล้วเราก็รับซื้อคืนมาค่ะตรงนี้แล้วก็มาคัดแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะนำขายค่ะในส่วนที่3ก็จะเป็นธุรกิจโรงสีข้าวค่ะตรงนี้อันนี้เราเพิ่งเริ่มทำก็คือซื้อข้าวเปลือกมาแล้วก็นำมาสีขายค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม อืมที่เราเห็นเป็นอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้คุณรัฐดูแลทั้ง3ธุรกิจเลยไหมคะทั้ง3แบบเลยไหม
ใช่ค่ะ ก็ดูแลทั้ง3ส่วนนะคะแต่ช่วยกันค่ะพ่อแม่ด้วยค่ะ
อืมค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แค่ช่วงเริ่มแรกเท่านั้นนะคะซึ่งถือว่าคุณรัฐเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นคนรุ่นใหม่อายุน้อยแต่เพราะอะไรถึงกล้ามาจับธุรกิจโรงสีข้าวแน่นอนว่าต้องมองเห็นอะไรในธุรกิจนี้และมีแผนและกลยุทธ์อย่างไรที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองนั้นติดลมบนเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำตอบกันค่ะ
เรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวตรงเนี้ยค่ะเราต้องใช้เงินทุนในการทำเมล็ดพันธุ์นะคะพอซื้อเมล็ดพันธุ์มาปุ๊บเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา1เดือนถึง1เดือนครึ่ง
อืม
ในการที่ว่ากว่าจะขายออกไปเป็นข้าวปลูกได้แต่ในส่วนของโรงสีเนี่ยก็คือซื้อข้าวเปลือกมาอบลดความชื้นเสร็จอะไรเสร็จสีขายเป็นข้าวสารเลยตรงนี้เรามีรายได้ต่อเนื่องแล้วก็ลูกค้าสั่งซื้อตลอดทั้งปีค่ะ
ชัยนาทถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยนะคะที่นี่จึงมีโรงสีข้าวมากมายค่ะหนึ่งในนั้นก็คือโรงสีข้าวของคุณรัฐต้องถามคุณรัฐว่าโรงสีข้าวของคุณรัฐกี่ปีแล้วคะที่ทำมา
ตอนนี้ทำมา3ปีแล้วค่ะ
เดิมทีที่บ้านมีทั้งตลาดกลางค้าข้าวมีทั้งขายเมล็ดพันธุ์ข้าวเพราะอะไรทำไมถึงเปิดโรงสีเพิ่มคะ
อ๋อก็พ่อแม่นะคะทำธุรกิจค้าข้าวเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่ที่นครสวรรค์
อืม ค่ะ
ที่ท่ากำนันทรงอะนะคะรับซื้อข้าวเปลือก
อืม
ทีนี้ว่าด้วยเรื่องระยะทางการขนส่งนะคะเกษตรกรน่ะก็เลยมาขายข้าวที่ท่ากำนันน้อยลงทีนี้พอเขามาขายน้อยลงอันเนี้ยค่ะแล้วก็มีบางส่วนที่ว่าออกไปบริการชาวนาเกษตรกรใกล้พื้นที่มากขึ้นตรงนี้เราก็เลยคิดหาพื้นที่บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยสำรวจจนมาได้พื้นที่ในส่วนของตรงนี้ที่ชัยนาท
อ๋อ ค่ะ
ค่ะว่าเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ
อืม อืม
สามารถปลูกข้าวได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ
ค่ะก็เลยเลือกตัดสินใจเลือกชัยนาทที่นี่ตอนแรกเนี่ยค่ะเราทำเป็นตลาดกลางก่อน
อืม
แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ข้าว
ค่ะ
แล้วก็พอตอนหลังเนี่ยค่ะเราก็เลยอยากเพิ่มมูลค่าของข้าวที่ว่ารับซื้อจากเกษตรกรมาก็เลยทำโรงสีมา
อืม
ทำธุรกิจโรงสีเพิ่มขึ้นเพื่อเป็น one stop service ค่ะ
แต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือธุรกิจโรงสีข้าวของเราเป็นหลักไปแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าตลาดกลางข้าวเนี่ยค่ะพอดีว่ามีประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งนะคะตอนนี้ก็เลยว่าไม่มีข้าวเปลือกมาขายในส่วนของตลาดกลางข้าวแล้วก็ของเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวตรงเนี้ยค่ะเราต้องใช้เงินทุนในการทำเมล็ดพันธุ์นะคะพอซื้อเมล็ดพันธุ์มาปุ๊บเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา1เดือนถึง1เดือนครึ่ง
อืมค่ะ อืม
ในการที่ว่ากว่าจะขายออกไปเป็นข้าวปลูกได้แต่ในส่วนของโรงสีเนี่ยก็คือซื้อข้าวเปลือกมาอบลดความชื้นเสร็จอะไรเสร็จสีขายเป็นข้าวสารเลยตรงนี้เรามีรายได้ต่อเนื่องแล้วก็ลูกค้าสั่งซื้อตลอดทั้งปีค่ะ
อืม ที่จังหวัดชัยนาทมีโรงสีค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะอะไรที่ทำให้เรามั่นใจแล้วก็กล้าตัดสินใจเปิดโรงสีคะคุณรัฐ
ใช่ค่ะ ก็มั่นใจในคุณภาพข้าวของเรานะคะก็คือปีแรกเนี่ยเรารับจำนำเข้าโครงการของรัฐบาลรับจำนำข้าว
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ปีที่2เนี่ยค่ะเราทำส่งออก
อืม
ค่ะปีที่3ก็คือทำส่งออกแต่ว่ามีปริมาณเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็มีลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วย
เป็นผู้หญิงมาทำธุรกิจโรงสีข้าวเครื่องจักรต้องสำคัญมากตอนที่ทำคุณรัฐมีความรู้เรื่องเครื่องจักรไหมคะ
อ๋อตรงนี้ไม่มีเลยค่ะก็คือใช้ความรู้จากคุณพ่อเลยค่ะที่สอบถามจากเพื่อนๆมาค่ะแล้วก็มาลองผิดลองถูกกัน
อ๋อ อา อืมแล้วผลเป็นยังไงคะลองผิดลองถูกแล้ว
ผิดเสียส่วนใหญ่
<laughs> คือ
คือแบบว่าใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะใช้ไม่ค่อยได้ค่ะ
คือผลผลิตที่ได้มา อ๋อ ค่ะ
คือเครื่องจักรที่ใช้เนี่ยค่ะเหมือนเราใช้งานของเขาแค่70%ไม่เต็ม100ค่ะทีนี้ก็เลยอยากได้ความรู้เพิ่มนะคะมานำมาใช้ในเครื่องจักรก็เลยสมัครเข้าร่วมโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ
อืม ค่ะตอนนั้นคุณรัฐเข้าร่วมโครงการอะไรคะ
การบำรุงรักษาเครื่องจักรค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ก็คือนำความรู้ที่ไปเรียนมาเนี่ยนะคะนำมาใช้ในการบำรุงรักษาเครื่องจักรให้ใช้เครื่องจักรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ยาวนานมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนำความรู้ที่ได้มามาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของเราได้อะไรกลับมาบ้างคะ
อ๋อตอนนั้นก็คืออย่างแรกคือได้ความรู้นะคะและส่วนที่2ก็คือได้เพื่อนเรามีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วผลการผลิตของเราแบบได้ผลผลิตเยอะขึ้นไหมคะในการสีข้าวครั้งหนึ่ง
จากตอนแรกที่ว่า70%ใช่ไหมคะตอนนี้เต็ม100%เลยค่ะ
ตอนนี้ได้100%แล้วกำลังการผลิตวันหนึ่งได้เท่าไรคะ
อ๋อตอนนี้ของเราสีได้300ตันต่อวันค่ะ
นอกจากปัญหาในเรื่องของการ ผลิตแล้วในเรื่องของเครื่องจักรแล้วคุณรัฐยังมีปัญหาอะไรอีกไหมคะ
อ๋อตอนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะคะปริมาณของข้าวเปลือกเนี่ยค่ะที่เข้ามานะคะ
อืม น้อยลง
ใช่ค่ะเพราะว่าปัญหาภัยแล้งค่ะตรงเนี้ยก็ทำให้เราต้องมาจัดการสต็อกให้มันเพียงพอต่อผู้บริโภคทั้งปีค่ะแต่ก็โชคดีตรงที่ว่าในพื้นที่เราเนี่ยค่ะยังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะคือที่อื่นอาจจะไม่มีน้ำทำนาแต่ที่นี่ยังมีบ้างบางส่วนอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมุติของเราขาดหรือไม่เพียงพออะค่ะเราสามารถหาซื้อเติมได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม แล้วทีนี้กลุ่มลูกค้าที่มาซื้อของเราลูกค้าเราเป็นกลุ่มไหนบ้
ของเรานะคะก็จะมียี่ปั๊วซาปั๊วแล้วก็ผู้ส่งออกค่ะก็คือปีแรกเนี่ยค่ะเราเข้าร่วมโครงการรับจำนำกับรัฐบาลในปีที่2นะคะเราก็จะส่งผู้ส่งออกค่ะปีที่3เนี่ยเราก็ส่งผู้ส่งออกเพิ่มมากขึ้นนะคะทั้งรายเดิมแล้วก็รายใหม่ด้วยแล้วก็ยี่ปั๊วซาปั๊วเพิ่มมากขึ้น เราก็เริ่มทำแบรนด์ถุงข้าวถุงของเราเองด้วยค่ะภายใต้ชื่อแบรนด์ว่านางฟ้า
ถ้ามองแล้วตอนนี้ธุรกิจถือว่าอยู่ตัวแล้วเพราะอะไรทำไมคุณรัฐถึงแยกออกมาทำอีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือเป็นข้าวสารบรรจุถุง
ใช่ค่ะ
ภายใต้แบรนด์นางฟ้าเพราะอะไรทำไมเราถึงทำคะ
ตรงนี้เราก็มั่นใจในคุณภาพของเรานะคะแล้วก็กำลังการผลิตในการสีข้าวของเรานะคะก็เลยคิดว่าจะแตกลายการผลิตเพิ่มอีกหนึ่งธุรกิจค่ะก็เลยเอามาทำข้าวแบรนด์ข้าวถุงเอง
3 ปี
ค่ะ
เจริญเติบโตแบบอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ
ในทุกๆด้านเราตั้งเป้าไว้ไหมคะตอนแรก
ค่ะ ตั้งเป้าไว้ไหมตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะทำข้าวถุงแต่พอดีว่าเราเห็นช่องว่างตลาดตรงนี้ค่ะว่ามันยังพอไปได้ค่ะแล้วคือเราไปสำรวจตลาดมาว่าตรงเนี้ยยังมีช่องว่างอยู่นะเราก็เลยลองทำดูค่ะก็คือไปสำรวจตลาดมาแล้วก็กลับมาลองทำแต่ว่าตอนแรกเนี่ยทำแค่500กิโลล็อตแรก
ค่ะ 500 กิโล
ขาย ใช่ค่ะแค่นั้น
แล้วขยับมาเป็นเท่าไหร่บ้างคะตอนนี้
ต่อ500กิโลแรกเนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการขายถึงเดือนครึ่งแล้วเดือนต่อมาถึงจะ2ตัน
โอ้โฮ500กิโลไป
2 ตันคือ2,000กิโล
2ตัน ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมา4ตัน6ตันค่ะ
ก้าวกระโดดเลย
ใช่ค่ะจนเดือนนี้15ตัน
โอ้โฮแบรนด์นี้กี่ปีแล้วทำนานแค่ไหนแล้วยังคะ
อันนี้ใช้เวลาระยะเวลายังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ไม่ถึงปี
ค่ะ
ถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่ก้าวกระโดดแบบติดลมบนใช้คำนี้เพราะฉะนั้นคุณรัฐจะต้องมีกลยุทธ์ในการทำคุณรัฐวางแผนยังไงคะในการที่ทำให้แบรนด์ของเราติดลมบนแบบนี้
ใช่ ก็ตอนแรกก็ใช้วิธีแบบบ้านๆเลยค่ะก็คือหุงให้ชิมใครมาหาเราก็คือเราหุงให้ชิมทดสอบก่อน
อ๋อ หุงให้ชิมที่บ้านที่โรงสีอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทดสอบคุณภาพข้าวคือหุงให้เขาชิมก่อนเลยเพื่อผู้บริโภคได้มั่นใจว่าเออข้าวของเราเนี่ยคุณภาพดีจริงนะแล้วพอเขามั่นใจแล้วเนี่ยเขาก็ซื้อไปทานแล้วก็ใช้วิธีบอกต่อ
ธุรกิจก็จึงเกิดขึ้นประสบความสำเร็จติดลมบนในระยะเวลาไม่ถึง1ปีอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคุณรัฐเนี่ยไม่รอช้าค่ะพร้อมที่จะลงสนามในการแข่งขันกับข้าวสารบรรจุถุงภายใต้แบรนด์นางฟ้าแต่ว่าจะมีปัญหาอะไรและคุณรัฐแก้ไขปัญหานั้นได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ารู้กันค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ของเราเนี่ยเรามีสูตรผสมของเราเองโดยเฉพาะนะคะแล้วก็เวลาหุงเนี่ยจะขึ้นหม้อค่ะแล้วก็ข้าวจะไม่แข็งเกินไปจะไม่อ่อนเกินไปค่ะแล้วก็ทดลองตลาดโดยการที่ว่าหุงให้ลูกค้าชิมตรงเนี้ยนะคะเวลาลูกค้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็หุงให้ชิมเลยค่ะว่าลูกค้าชอบไหมแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะได้ออกมาเป็นสินค้าตัวนี้ออกมา
ช่วงสุดท้ายของรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบนค่ะ เราจะกลับมาพูดคุยกับคุณรัฐต่อนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึงข้าวสารบรรจุถุงภายใต้แบรนด์นางฟ้า
ค่ะ
ถามคุณรัฐว่าชื่อนี้คุณรัฐได้ยังไงมา
ก็ก่อนอื่นเลยก็ไปสำรวจตลาดก่อนนะคะว่ามีใช้ชื่อแบรนด์อะไรกันแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้พอเราสำรวจตลาดเสร็จเนี่ยเราก็เลยกลับมาตั้งชื่อค่ะ
ค่ะ เป็นผู้หญิงก็ตั้งชื่อแบรนด์ให้เข้ากับตัวเราด้วย คุณรัฐไปสำรวจตลาดอะไรบ้างคะ
ใช่
อย่างแรกเลยคือสำรวจชื่อก่อน
ใช่ค่ะ
และสำรวจอะไรอีก
สำรวจชื่อสำรวจ สีของถุงที่ใช้นะคะแล้วก็ราคาค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ชนิดของข้าวค่ะที่ลูกค้าจะใช้ทาน
ค่ะ
ค่ะ
โจทย์แรกเลยคือเราต้องตั้งไว้ก่อนไหมคะว่ากลุ่มเป้าหมายของตลาดข้าวเราคืออะไร
ต้องตั้งไว้ก่อนเลยค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะระดับไหนยังไงจะขายข้าวชนิดไหนยังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็เลยคือสำรวจออกมาแล้วคือเราก็ทำออกมา2ตัวค่ะข้าวของเราจะมี2ชนิด
อืม
ก็จะเป็นข้าวแข็ง
ค่ะ
กับข้าวอ่อนข้าวแข็งก็จะเป็นข้าวขาว5%แล้วก็ข้าวอ่อนก็คือข้าวหอมปทุมค่ะก็จะมี3ขนาดนะคะมี5กิโล15กิโลแล้วก็49กิโลค่ะ
อืม ค่ะไม่ต้องถามคุณรัฐถึงจุดเด่นของข้าวสารบรรจุถุงภายใต้แบรนด์นางฟ้าหน่อยค่ะว่าแบรนด์ของเราข้าวสารเราเด่นยังไงบ้างคุณรัฐ
ตรงนี้นะคะแล้วก็ของเราเนี่ยเรามีสูตรผสมของเราเองโดยเฉพาะนะคะแล้วก็เวลาหุงเนี่ยจะขึ้นหม้อค่ะแล้วก็ข้าวจะไม่แข็งเกินไปจะไม่อ่อนเกินไปค่ะ
อืม แสดงว่าคุณรัฐต้องไปสำรวจแล้วว่าลูกค้าเราชอบประมาณนี้
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ไปทดลองตลาดสำรวจมาแล้วแล้วก็ทดลองตลาดโดยการที่ว่าหุงให้ลูกค้าชิม
อืม
ตรงเนี้ยนะคะเวลาลูกค้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็หุงให้ชิมเลยค่ะว่าลูกค้าชอบไหมแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะได้ออกมาเป็นสินค้าตัวนี้ออกมา
ระยะเวลาตั้งแต่แรกที่คิดว่าเราจะทำจนถึงวันนี้ที่เราทำแบรนด์ออกมาแล้วนานแค่ไหนคะ
ใช่ ก็ประมาณ
คิดนานไหมคุณรัฐ
ใช้วิธีการสำรวจตรงที่ว่ากว่าจะได้สินค้าออกมาเนี่ยค่ะเป็นสูตรผสมของเราโดยเฉพาะอันเนี้ยค่ะก็ใช้เวลาประมาณ2-3เดือนค่ะ
2-3 เดือนจริงๆก็ไม่นานนะคะทำออกมาระยะเวลาไม่ถึงปีก็สำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เรื่องของคู่แข่งเพราะของเราเป็นแบรนด์น้องใหม่คุณรัฐ
ใช่ค่ะ
เราต่างจากคู่แข่งยังไงอะถามตรงๆ
เราต่างจากคู่แข่งยังไง คือข้าวของเราเนี่ยจะเป็นสูตรผสมของเราโดยเฉพาะจะหุงขึ้นหม้อค่ะคือใช้ข้าวในปริมาณไม่ต้องมาก ค่ะตรงเนี้ยนะคะแล้วแต่ได้ข้าวเวลาหุงออกมาแล้วเนี่ยได้ข้าวปริมาณเยอะ ค่ะ
รสชาติดีถูกปาก
คือข้าวเราจะขาวสะอาด
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของราคาเป็นยังไงคะคุณรัฐแบรนด์เรา
อ่าก่อนอื่นเนี่ยคือก่อนตั้งราคาเนี่ยเราก็ไปได้ไปสำรวจตลาดมาก่อนว่าช่องว่างของตลาดยังมีตรงไหนบ้างนะคะพอสำรวจเสร็จเนี่ยเราก็เซตราคาขึ้นมาค่ะแล้วก็ได้มาเป็นราคาที่เราขายณปัจจุบันนี้ค่ะ
อืม ค่ะมาอยากรู้แบรนด์ข้าวสารบรรจุถุงนางฟ้าของเรานี่วางขายที่ไหนบ้างคุณรัฐ
ตอนนี้นะคะก็มีวางขายที่บ้านเราแล้วก็ส่งตามยี่ปั๊วตอนเนี้ยนะคะแล้วก็มีผู้บริโภครับไปโดยตรงด้วย
ค่ะกลุ่มลูกค้าเราตอนแรกคือ คนที่มารับซื้อข้าวก็ซื้อของเราไป ทีนี้พอตลาดเราขยายใหญ่ขึ้นคุณรัฐทำยังไงในการตลาดให้คนรู้จักตอนนั้น
ก็มีไปออกบูธนะคะออกบูธแล้วก็หุงให้ชิมค่ะให้ลูกค้าชิมตรงนี้นะคะ
ค่ะเราต้องเชียร์ไหมคะอยากรู้นี่อยากรู้ปกติถ้าเป็นแบบสินค้าใหม่ๆที่อย่างเป็นขนมอะไรเราก็จะต้องมีเชียร์แล้วพอเป็นข้าวที่นี่เราก็เชียร์ด้วยการแบบว่าหุงให้ชิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วที่นู่นเราทำยังไง
ก็หุงให้ชิมอย่างงี้เลยค่ะพร้อมกับข้าวนะคะอันนี้ค่ะ
แล้วผลตอบรับของลูกค้าเป็นยังไงคะ
ลูกค้าบอกว่าข้าวขาวสะอาดแล้วก็อร่อยค่ะหุงขึ้นหม้อด้วย
มองภาพโดยรวมคุณผู้ชมคงรู้สึกนะคะว่าธุรกิจนี้ค่อนข้างสวยงามแล้วก็เติบโตไปได้ด้วยดีไม่กี่เดือนเท่านั้นธุรกิจก็สามารถเติบโตแล้วจริงๆถ้าจะมองแบบนี้ต้องถามคุณรัฐว่าปัญหาในธุรกิจมันมีไหมคะสำหรับเรา
ใช่ อ๋อมีค่ะตรงนี้เลยคือตอนแรกเนี่ยล็อตแรกที่500กิโลอะตั้งใจไว้ว่าน่าจะไม่ถึงเดือนใช้ระยะเวลาในการขายไม่ถึงเดือนแต่ในความเป็นจริงคือใช้ระยะเวลาถึง1เดือนครึ่ง กว่าจะขายหมด500กิโลแรก
แล้วคุณรัฐรู้สึกท้อไหมคะพอเจอแบบนี้
ไม่ท้อนะคะเพราะว่าของเราเป็นแบรนด์น้องใหม่ก็เลยต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งอะค่ะเพื่อให้ผู้บริโภครู้จัก
ถามเลยว่าปัญหาเรื่องของราคาเรามีปัญหาไหม
ปัญหาของราคาตรงนี้ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเราใช้วิธีสำรวจตลาดก่อนแล้ว
ไม่มี ค่ะคุณภาพข้าวเรามีปัญหาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
การทำการตลาดให้เป็นที่รู้จักของแบรนด์เรามีปัญหาไหม
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
มีตรงนี้ที่ถือเป็นปัญหาที่คุณรัฐเล่าไป
ใช่ ใช่
เรื่องของการผลิตไม่มีเลยเพราะทำที่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเรื่องของขนาดถุงมีไหม
ขนาดถุงไม่มีค่ะมี
แล้วตอนนี้ตลาดลูกค้าของคุณรัฐขยายไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็คือมีส่ง จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะหลายๆจังหวัดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะมียี่ปั๊วเพิ่มมากขึ้นซาปั๊วเพิ่มมากขึ้นและผู้บริโภคที่ว่าซื้อไปทานเนี่ยค่ะเขาก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นในแต่ละเดือน
ค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจของคุณรัฐเกิดขึ้นจากเดิมเนี่ยคือมีคุณพ่อคุณแม่คอย support อยู่ข้างหลังมันมีที่ปรึกษาที่ดี
ใช่ ใช่ค่ะ
วันหนึ่งที่คุณรัฐตัดสินใจลงมาทำธุรกิจเป็นข้าวสารบรรจุถุงคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างคุณรัฐตอนนั้น
ท่านก็สนับสนุนนะคะเหมือนเราแตกลายการผลิตเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งชนิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพดูค่อนข้างสวยงามธุรกิจนี้นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเรามีที่ปรึกษาที่ดีสองเรามีโอกาสที่ดีแล้วเราก็ลงไปสำรวจตลาดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำข้าวสารบรรจุถุงให้ออกมาดีได้ก็คือเรื่องของโรงสีข้าว
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องของแหล่งที่มาของข้าวเพราะฉะนั้นเรามาถึงที่นี่มีโรงสีเป็นของตัวเองด้วย
ใช่
ขออนุญาตคุณรัฐพาใหม่นะคะไปชมโรงสีข้าวและพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับข้าวสารบรรจุถุงกันต่อนะคะที่โรงสีข้าว
ได้ค่ะ ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงสีข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกขั้นตอนในการผลิตข้าวสารบรรจุถุงนางฟ้า
ค่ะ
เกิดขึ้นที่นี่หมดเลย
ใช่ค่ะ
รบกวนคุณรัฐเล่านิดนึงค่ะว่าเราเริ่มต้นทำยังไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นนะคะเราก็รับซื้อข้าวเปลือกมาก่อนนะคะพอรับซื้อเสร็จเนี่ยก็มาอบลดความชื้นค่ะพออบลดความชื้นได้ที่ก็จะมาสู่กระบวนการสีมาที่ว่าบ่อสีข้าว
ค่ะ อ๋อ ค่ะข้างหลังอย่างที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
ข้าวเปลือกตั้งอยู่
พอใช่ค่ะพอลงบ่อสีข้าวปุ๊บก็มาทำความสะอาดพอทำความสะอาดข้าวเปลือกเสร็จนะคะแล้วก็มากระเทาะเปลือกออกกระเทาะเปลือกออกได้ออกมาเป็นข้าวกล้อง
อืม
และหลังจากนั้นค่ะเราก็มาขัดข้าวให้ขาว
อืม
ค่ะพอขัดข้าวให้ขาวเราก็ไปเพิ่มความมันเงางามให้ข้าวนิดนึงด้วยเครื่องขัดมันแล้วก็เอามาเป็นแล้วก็เอาไปต่อด้วยเครื่องยิงสีค่ะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็คือเม็ดที่ว่าไม่ได้คุณภาพเราก็ยิงออกไปแล้วถึงจะมาแพ็คเป็นข้าวถุงนางฟ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนั้นใช่ไหมคะก็คือเป็นข้าวถุงนางฟ้าอย่างนี้เนี่ยคุณรัฐก็ต้องคาดการณ์แผนการตลาดแล้วก็วางกลยุทธ์ไว้ในอนาคตยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ที่คาดการณ์เอาไว้ก็คือว่าจะนำเข้าห้างนะคะ
เข้าห้างเลยจากเดิมตอนนี้คือเราขายแถวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ขายให้คนในบริเวณนี้แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงทาน
ใช่
ด้วยแพคเกจจิ้งแบบนั้นที่เราเห็น
ใช่ใช่ค่ะ
พอเข้าห้างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนยังไงบ้างคะในความคิดคุณรัฐ
ก็เดี๋ยวจะ repackaging ค่ะ
ทำไมคุณรัฐถึงจะต้อง repackage ของเราเองอะคะเพราะอะไร
เดิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะ rebrand ด้วยซ้ำ
เปลี่ยนแบรนด์ไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่แต่ทีนี้ว่าได้ เข้าร่วมโครงการปรับแผนธุรกิจแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถ SME ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ค่ะ
เราขอเรื่องการตลาดไปค่ะ ท่านที่ปรึกษาก็บอกว่าไม่ต้อง rebrand หรอกเพราะว่าของเดิมเนี่ยดีอยู่แล้วแค่ repackaging ก็พอ
อืม อื ม เขามีแนะนำอะไรบ้างคะในส่วนของการที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมเรื่องแบรนด์ของเราเข้าห้าง
ก่อนอื่นนะคะข้าวคุณภาพมีดีแค่ไหนยังไงนะคะแล้วก็กำหนดจุดโฟกัสว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นใครยังไงว่า segment ไหนยังไงนะคะแล้วก็ถึงจะมา
อืม
repackaging ค่ะตรงนี้
ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเพราะอะไรทำไมคุณรัฐถึง
ลูกค้าสมัยใหม่ส่วนใหญ่ ที่เราไปสำรวจมาจะดู packaging เป็นหลัก ค่ะ
อ๋อค่ะ
คือแล้วก็จะทำ packaging ให้ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นด้วยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าผู้บริโภคจะเน้น packaging
ค่ะ
ค่ะ
ณวันที่คุณรัฐตัดสินใจที่จะเข้าตลาด ตลาดก็คือเปลี่ยนตลาดเข้าห้าง
ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้คุณรัฐจุดเปลี่ยนอยากจะเข้าตลาดห้างเพราะอะไร
เราก็อยากทำ เหมือนพัฒนาสินค้าเราให้เพิ่มมาดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ขยายตลาดด้วยในส่วนของตรงนี้ค่ะ
อืม ราคา
ราคาตรงนี้ของเราก็คือเราไปสำรวจมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะของเราอะราคาเราสามารถสู้กับ คู่แข่งรายอื่นได้
อืม คุณรัฐตัดสินใจที่จะขยายตลาดไปสู่ห้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเราต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราก็ได้เข้าร่วมโครงการกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่3ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะเขาก็ได้แนะนำให้เราทำระบบมาตรฐานอาหาร
ค่ะ
GMP ค่ะก็ได้ดำเนินการอยู่ค่ะแล้วก็กำลังเขียนแผนอยู่ด้วยก็คิดว่าน่าจะพร้อมกับออกพร้อมกับที่เรา repackaging อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็จะเปลี่ยนมากขึ้นให้ทันสมัยแต่ว่าตลาดเดิมเราก็ยังจับตลาดเดิมอยู่โดยใช้แพคเกจจิ้งเดิม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพอการตลาด พอการตลาดทุกอย่างเปลี่ยนแล้วเนี่ยเรื่องของโลกออนไลน์มันสำคัญมากในการทำธุรกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณรัฐมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ในตรงส่วนนี้เราได้ประสบการณ์จากที่ว่าเราเคยใช้เฟซบุ๊กในการขายเมล็ดพันธุ์ข้าวซึ่งได้ผลตอบรับดีมาก
ลูกค้าซื้อผ่านทาง Facebook เรื่องยังไงคะ
ใช่ค่ะไม่น่าเชื่อว่าเกษตรกรจะใช้ตรงนี้เยอะมากขึ้นใช่ค่ะก็คือผลตอบรับดีมากเราได้ลูกค้าจากทั่วประเทศเลยจากที่ว่าเราเคยได้แค่จังหวัดใกล้เคียงในตรงส่วนเนี้ยเราก็จะใช้ เฟซบุ๊กนี่แหละค่ะเป็นสื่อออนไลน์ของเราด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะทำเว็บไซต์ขึ้นมาด้วยค่ะช่วยประชาสัมพันธ์อีกทางด้านหนึ่งคือเราก็จะให้เบอร์โทรไว้ในเฟซบุ๊กเขาก็จะโทรมาถาม อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันสามารถช่วยแบบว่า reaction จากลูกค้าได้ด้วยว่าข้าวเรามีคุณภาพดีจริงหรือเปล่าให้ลูกค้าสามารถโพสต์ลงเฟซบุ๊กได้เลย
เรียกง่ายๆก็คือการรีวิว
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนี้เลย
โอ้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เวลาจะซื้ออะไรเขาต้องดูรีวิว
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูผ่านทางอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆถ้าเกิดจะซื้อได้ก็คือมาที่นี่ได้โดยตรงออนไลน์ก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกหน่อยเข้าห้างเราก็มี
ใช่ค่ะ
เกือบครบหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องถามคุณรัฐหน่อยว่าในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ลงมาทำแบรนด์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แนวคิดในการทำธุรกิจของคุณรัฐคืออะไร
อย่างแรกเลยก็ต้องซื่อตรงกับลูกค้านะคะแล้วก็พัฒนาสินค้าให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลา ค่ะ
จริงใจ
ใช่ค่ะ
สำรวจตลาด
ใช
ธุรกิจก็ประสบความสำเร็จได้อันนี้คือในมุมมองของคุณรัฐนะคะ
่ ใช่ ใช่
งั้นถามคุณรัฐหน่อยค่ะว่าคุณรัฐคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ลูกค้ามาซื้อของเราต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางก็ดีเป็นเมล็ดพันธุ์รวมถึงโรงสีข้าวและแม้กระทั่งข้าวสารบรรจุถุงภายใต้แบรนด์นางฟ้า
ก็คือเราก็จะรักษามาตรฐานระดับคุณภาพของเราไว้ตลอดเวลานะคะไม่ให้มันด้อยลงกว่าเดิมค่ะแล้วก็จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันด้วยค่ะ
สิ่งสำคัญคือเจ้าของธุรกิจลงไปดูเองด้วยไหมคุณรัฐ
ใช่ค่ะตรงนี้เราลงไปดูเองสำรวจตลาดเองด้วยตัวเองค่ะ ตรงนี้เลยสำคัญมาก
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะหมายอยากจะให้คุณรัฐฝากถึงคุณผู้ชมรวมถึงมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกคุณผู้ชมในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นทั้งคนรุ่นใหม่อายุไม่มากแล้วก็มาจับธุรกิจโรงสีข้าวที่เรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็สุดท้ายมามีแบรนด์เป็นของตัวเองซึ่งเป็นข้าวสารบรรจุถุงถ้ามองแล้วในตลาดคู่แข่งเยอะมาก
ใช่
คุณรัฐมีคำแนะนำอะไรอยากจะฝากบอกสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจ ประมาณนี้ประมาณเดียวกับเราหรือแม้กระทั่งกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจอยู่ไหมคะ
ก็คืออย่างแรกนะคะก็ต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ากว่าแบรนด์เราจะเป็นที่รู้จักเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาพอรู้จักไปแล้วเนี่ยนะคะ ลูกค้าก็จะซื้อมากขึ้นมีปริมาณการสั่งซื้อมากขึ้นตรงเนี้ยเราก็ต้องรักษามาตรฐานระดับคุณภาพให้คงที่ด้วยค่ะเนี่ยค่ะจะถึงจะรักษาใจผู้บริโภคเอาไว้ได้ค่ะ
และวันนี้ค่ะหมายต้องขอบคุณคุณทัศนีเพ็งสุวรรณผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดท่าข้าวเขื่อนพลเทพที่ได้พูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจดีๆแบบนี้ให้ใหม่และคุณผู้ชมได้ฟังกันขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ได้ฟังประสบการณ์การสร้างโรงสีข้าวไปจนถึงการผลิตข้าวถุงขายของคุณทัศนีแห่งห้างหุ้นส่วนจำกัดท่าข้าวเขื่อนพลเทพกันไปแล้วนะคะทำให้ใหม่มั่นใจอย่างหนึ่งค่ะว่าโอกาสทางธุรกิจมีอยู่เสมออยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นและก้าวไปคว้าโอกาสนั้นมาครอบครอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นของเจ้าของธุรกิจที่มีทั้งความรู้ความสามารถและวิสัยทัศน์ ซึ่งทุกเรื่องราวเหล่านี้ทางรายการ SME Speed Up ก็จะเป็นสื่อกลางในการสรรหามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน อย่าลืมติดตามชมในทุกๆ ตอนนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ SME Speed Up ธุรกิจติดลมบน กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
อย่างแรกเลยก็ต้องซื่อตรงกับลูกค้านะคะ แล้วก็พัฒนาสินค้าให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลา